ครับพี่น้องครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับก็เป็น ตอนที่สองนะครับก่อนสิไปยามเบ็ดนะครับใส่ไว้แล้วพี่น้องเบิ่งอ่า อี พี หนึ่งหรือตอนหนึ่งไว้แล้วนะครับเนาะเอาละครับเบิ่งบรรยากาศครับหากินข้าวกินน้ำกันครับ
กินข้าวกิน
ได้ยังกินครับพี่ปาน
อ้าว
อ่ะ
ทอดปลา ต้มตำ
โอ้ปลาที่ใส่มาบ่ครับ
โมเมนหาไป
<laughs> เออท่านใดเด้อพี่น้อง
ปลากิเดชหาไปแล้ว
จักน้อยก็พยายาม
อ้ายหาไปแล้ว
นั่นว่ากินข้าวแล้วก็จักน้อยเนาะ
แมน
กินสักระยะนะครับบ่ต้องห่วงนะครับมื้อนี้พี่เขียวเฮาดูแลนะครับเย้ มาดึงกล่องไว้กล่องบับเลยนะ <laughs> อ่ะกินข้าวพี่น้องครับกับตำหุงเด้อ คุณน่ะ
กินน้ำผลไม้กัน
เอาเอากับน้ำผลไม้เอาจวดจวดจวด อ่ะได้เวลาแล้วครับ
นี่ กองไว้เป็นสิบล้อเลย
กินข้าวแล้วๆวันนี้พยายามเฮาวันนี้ไป
ไป
ไปทางไหนก่อนได้
มีเป็นน้ำมัน
เอามีดไปนำ
มีดเนี่ย
ได้แล้วนี่
ก็นี่ดิ
ตัวนี้พ่อ เดี๋ยวมีอย่างแล้ว
อ๋อนี่ก็มีดยาวหมด
เดี๋ยวพ่อทางไหนก่อนวางแผนหรอบ่ จากนี้เออแม่นทางนี้ละโอเค
นี่ก็ไปทางเก่าเขาแหละแล้วก็มากู้
ครับผม ไปพี่น้องครับบอด
มากู้ดีที่หลัง
เอาละครับพี่น้องครับ อ้าย ได้เวลายามแล้ว โอ้คือซื่อๆอยู่เนาะบ้าน
ยังไง
ไอ้พี่ปันเฮา
เนี่ยหลอนอีกแล้ว
ร่อนไว้โอ
กินแล้วเงี้ย้
ยร่อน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 
สลัดแต่ว่า เอามาเบิ่งอันนี้มันแรงไว้คือว่านั่น
ได้ เฮ้ย ไปง้อมานี่
เออ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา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 รุ่นรุ่นครับน้องเข่งบอก
ปานยิ้มบ่ไปหยัง
เข่งให้ปลานิ่ม <laughs> สลิด
เข็งบ่
สลิดกินเบ็ดบ่
หมอตัว
ฮะ
หมอ
หมอ หนึ่งแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วโอ้ งาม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 ไอ้งาม
อืม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ก็ปากพอดีเลยไหมเบ็ดไม้เนาะ
เออ เอาเอาเอาสวยงามพี่น้อง เอาไอ้ อายุหากินวิถีอีสาน อ่า มาแล้ว เอาแล้วแจ๋ว หนึ่งตัว แล้วครับพี่น้องได้ไป
ไปเรื่อยๆโอ้
โอ้ยไหนคือบ่เฮา
เดี๋ยวนั้นเองคือหมูตุกวงสิ
ฮะ
หมูตุกวงสิ
เอ้ย ขั้นเบ็ดคือหมูแต่พี่น้อง
ว่า
ฮะ คือหมูอะไรย่างท่าน
จงคืออยู่ได้หรอ
เฮ้ยเบ็ดหลุดนี่ ขั้นหลุด
โอ้ย
เฮ้ยบ่หมูอะไรขั้นหลุด
ปลา ปลาลาก
ฮะ ยังน้อมันพี่น้อง ย่างไป
โอ้ย
ยังอ่ะ
พอใหญ่แล้ว
พอ
มีนานเบ็ดหลุด
เอ้ยเบ็ดหลุดเอ้ยพี่น้องเดี๋ยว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 
เออ เออ
เอาแล้วเว้ย
ว่า อืม
อืมยังยังหลุดได้เลย
โอ้มันกินเลิกเยอะเลย
กินเลิกปะ
หลุดยากเยอะ กินเขาไปเลิก แม่
โชว์หน่อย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 
เบ็ดถอน เออจนเบ็ดถอนพี่น้องเอ้ย
เลิกเลยบ่
โอ้
ที่บ่ได้เอาไป
ว้าว
เอาขึ้นไปเทิงเลยบ่ นี่หลุดแล้ว ใส่สวยนะครับพี่น้องครับ
ตัดเลยบ่
ตัดเลย เอานะครับ
เอาละหลังนี้
เห็นได้
เบื้องไหนคือไปคือไปไกลแท้
รุ่นน้ำกันครับ สายตึงนะครับไปไกล อืม
คือบ่
โอ้ย คือไหมโอ
เกี่ยวกอเขา
้
โอ้ยรถรถ
ยหลุดพี่น้องครับ แสดงว่าอยู่นี่มีป่าตอดอยู่
อืม
เนาะ
แม่น
เอาใส่ไว้อีกครับ
ลงแล้ว
เอาครับไอ้แล้วได้เขียดมา ผู้หาเขียดกับหาได้พี่น้อง
อย่าไม่เห็นเงีย
เออ มันข้างนอกน้ำบกยี่จากพี่น้องเอ้ยเสียดาย
เนี่ยสิไปง่ายไปเทนี่บอกอีกถอด
มามาไปไป รุ่นต่อไปครับ เออไม่ยังอ่ะ โอ้ เขียดบ่
เนี่ย เขียน
เลื่อนเศร้าไปละเขียด
ต่ำโพดบ่ โอ้
เงื้อไอ้ มาตีเบ็ดบ่ มันบ่อนไหม เออมันสวบ เห็นบ่น้ำติ่งเห็นบ่
อืม
เมื่อกี้นี่ละ มันพี่น้องครับ มาป่ะท่าน
ครับผม
เบ็ดจนข้างโคก
ตัวไปแล้ว
เออ
ตัวแห้งแล้ว
จังเลย เออ เอาละครับพี่น้อง
รถ
ตัดออก อ่ะหลังนี้นะครับรุ่นน้องกันพี่น้อง
รุ่นรุ่นรุ่น
สายเอียงครับ สายตึง
มันสิอยู่หรือบ่อยู่
เออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
มีจ้อย
คือหรือมั้ง มาดึงนะ
เอ้ย
เกาะ
เงียบเหรอ
เงียบเลย
โอ้ย
ติดหญ้าของหญ้าแล้วมันดึงไป
โอ้ย
นะ
โอ้ยขาดอีกแล้วพี่น้อง อืม ว้าว
ป่าไม่ป่า
พี่น้องครับโอ้ยธรรมชาติ
โดนสังหาร
โอ้คือ โดนแล้วบ่
โอ้มันนอน
เฮ้ย
มันอิ่ม
เรียบร้อยแล้วบ่ อืมเอา กินเขียดท้องแตกตายพี่น้องเอา เฮ้ย
หลังจุดท้ายพี่น้องเอาละ พออีกแล้วพออีกแล้ว มา รุ่นกัน ข้อหน่อยข้อใหญ่ เอา โอ้มานี่พี่น้อง ข้อใหญ่ข้อใหญ่ บ่หน่อยบ่ใหญ่ละเอาละ เอ้ยหาแต้มหกแต้มมาคนเดียวมานี่พี่น้องเอาเอา ปลดปลากันพี่น้องปลดปลากัน เอา เพชรคือส่งไปทางนั้นเนาะทีนี้เนาะ คือว่าเนาะพี่น้อง คือว่า ของของ ของยะของยะ อ้าว สามแต้มแล้ว คืออยู่คืออยู่ นี่คือพี่น้อง ไปไป สามแต้มสามแต้ม โอ้ย มาหลังนี่เบิ่งเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว มาอย่างน้อ โอ้ ปลาเจ๋งปลาเจ๋งปลาเจ๋ง โอ้ ปลาเข็งไงอยู่พี่น้อง เอาละ หนึ่งแต้ม มันมันมือนี่ พยายามคนเดียวครับ ไฟฝ่ายมันค่าไล่สดอยู่ครับ พยายามหลังนี่เบิ่งเอา บ่อยแล้วครับ ทางนี้โอ้ยปลาคอน ปลาข้อ ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อย โอ้ย โอ้ยมาคนเดียว สองแต้มสองแต้ม มาไปอีกแล้ว โอ้ยปลดปลากันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อครับ เบิ่งหลังนี้ดู มันคือทรงดึงเบิ่งสั้นห่วย ค่อยๆ เอาละ โอ้ ปลาดุกไงพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยอยู่บัดที่นี่ อืมขากบ่ ปลาดุกไงปลาดุกอุ้ยปลาดุกอุ้ย เองไหนบัดที่นี่พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยบัดที่นี่ โอ้ยลาบลาบ เตรียมที่สี่มาคนเดียวมาแท้ โอ้ ปัก เกี้ยวหนวดมันนี่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเกือบหลุดแล้วมาซ่าหน่อยหนึ่งนี่ หลุด เอาแล้วครับ ปลดปากกันเด้อพี่น้องเด้อมีผู้ใดถือกล้องให้ เสียบ นึกเสียบเงี้ยวนึงหันกินน้ำกรดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว ปลายังนี่ ปลาตะเพียน สี่แต้มแล้วพี่น้อง กินน้ำกรดกินน้ำกรด ครับมันเสียงหยัง กดปลากันนะพี่น้องเด้อ มามาลองมา เพิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ มาที่เสาแล้วล่ะเอาแม่นบ่นี่ หืม มาอย่างเนาะ เอา มาเบิ่งดู โอ้ น้องเอ้ย แต้มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินแต่เสียง ไวไฟเป็นไรสดอ้อมๆอยู่ในบ้าน เอ้ย อืมพี่น้อง ไวไฟเป็นไรสดอยู่อ้อมๆอยู่ ยามเบ็ดคนเดียวหมานอยู่แต่ละ เอ้ยเอาเอาเอา ปลาเข็ง ปน
ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับ ผมก็ไป อ่ายามรอบที่สองนะครับ รอบแรกที่ปั่นไปคนเดียวนะครับค่าไล่สดอยู่ครับพี่น้องครับ เอาละครับ พี่น้องมาลุ้นร่วมกันครับ ยามเบ็ดรอบสองครับ
ว่ายว่ายว่ายตัวใหญ่ต้น
ฮะ อันนี้ได้
ว่าย
ไปพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ได้เนี่ย
โอ้ slow motion เด้อ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เดี๋ยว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 ผมเอา ซูมกล้องก่อนนะ
วางไว้เบ็ดวางไว้ก็ได้
ไปเลย
โอ้ย เอาเด้อก่อนเด้อ
ค่อยๆงามๆไอ้งามๆ
โอ้ย
ไหนไหน
เอา เอาเอา
ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุกบ่
เอา
โอ
โอ้
้ โอ้ย
วุ้ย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 ไม่ธรรมดาแล้วสัน
ปาดพี่น้อง
ตาบอดบ่
บ่บ่บาด
โอ้ใส่ปิงปิง
แก้ว ออกไป ลาพี่น้องครับ โอ้เกือบหลุด
บ่มาหลุดดอก
โอ้มาฝากไว้น้ำมันสุดท้ายพี่ตัวนี้
อืมเนี่ยฉันใส่ไว้อยู่เนาะ
ฮะ
ใส่ไว้อยู่เนาะ
ฮะกันได้กันได้ก็ใส่ไว้ที
งั้น
แก้ว
ใส่ไว้อยู่แล้ว
เอา โอ้ตีหนึ่งเด้ครับตอนนี้ โอ้แก้วแก้วแก้วใส่ไว้อีกได้แล้วกันได้ใส่ไว้อีก
เอาอย่าง
เอาอีกแล้วไว้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา
เอาแล้วปลาอย่างเนาะมาลุ้นกันพี่น้อง
ไปอย่างน้อลุ้นกันครับพี่น้อง้
โอ ย
ไปยังล่ะ
ปลาจอ
เจ้าหน่อย โอ้ใช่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  ช้าช้าได้ผ้าเล่มงาม โอ้เอา ข้อหน่อย ซ้ำของผู้ใช้โหลด
เว้ย
ไป ไปพี่น้องครับไป
กูว่าล่ะ
กูเลย
กูเลยเนาะ
เงี้ย
เพราะมันมัน
เอาไปใส่อัน
ไปฟังพูดดีกว่า
พูนห้องพุ่นนะ
มันจัง
มันยังยางไงน้ำ
มัน ต้องเบ็ดขืน
ไปได้ ฮะ
เบิ่งกันนะมันทรงคือมันก็ดึงเบ็ดลงสั่น
มีอาการบ่ ใส่ใส่
มันคือปลากินเบ็ดแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกินเล็ดนี่กินอีหลี
เอาซูมกันเอาซูมกันเอา
กินเล่นคือกินอีหลีก่อน กูเห็นโกงโกงเป็นโกงโกง
ขั้นโกงไงพี่น้อง ซาซาได้ซาซาผ้าเหลี่ยมงาม หืมหืมหืม ว่าได้เอามีดเท้าบ่เนาะบ้าน ลุ้นครับลุ้นพี่น้องครับ ไปยัง ยังอยู่ยังอยู่เป็นวะ
ปวดปวด
อะไรบ่
เพื่อนเบิ่งไงหัวเห็นบ่
หัวหัว คอ โอ้
ไอ้ซ่อนไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อน
เอาเอาเอา
โอ้ตะลิงจะสูงให้
โอ้โอ้โอ้ ซ่อนไอ้ซ่อน เออเอาใส่ได้ ใส่สวยอยู่
อืม
ปัดสีได้ไหมโอ้ย โอ้งามพี่น้องงามงามงาม กูนะเอ้ย
สวยจัง
แก้วแก้วไอ้แก้วโอ้ยขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งให้หลายๆใน YouTube
อืม
<laughs> ขอบคุณไอ้ปั่นทำตรง จัดที่พิเศษให้น้องโอ้โห
เออ
ฮะ กินเลิก
ว่าง้างปากกับบ่นี่ อยู่ริมปากปากกันนี่สีรถแล้ว
โอ้บ่เลิกแห้งเลย
เออ
ใส่ ใส่อันไม่ความหวังไม่เฮาพุ่นน่ะ อืมมันกัดบ่
อืม แขวแหลมแหลมเลย
ว้าย แก้ว
ใส่เงี้ยจมขี้หลีดไว้ กูไปใส่ น้องแง่มันนะ
ครับ
ในไปน้ำต้องใส่ขี้เกียจ
เปล่า เป็นไงฮะ
เบิ่งกันนะ
โกงบ่
มันคือเบ็ดคือโกงอยู่นี่
พี่น้องครับเบิ่งตัวนี้ครับคือโกงดีแท้
อยู่บ่
มีอะไรไหม มีอะไรไหม อืม
บ่ดึงอย่างเลยวะ
อืม ได้ของ
มาดึงมันไปเกี่ยวมันก็รุด
อืมโอ้ย
เนี่ย
มาใส่ละไอ้ บ่ดึงเลยวะ โอ้โห โอ้นั่นดิเห็นอยู่ อย่างน้อย ขอหน่อยบ่
เข่งบ่
เข่ง
ตายเลย
ไปเลย โอ้ บ่ได้ปน เกินปนบ่มันบ่สด เอา
กีย่างเผาไฟ
เนาะเอา งามอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบโอ้ เอาละ อ่า แก้ว ใส่ไว้อีกมื้อเช้ามายาม
ดูเลย
อันนี้ข้าวครับ ไอ้ไอ้ โอ้เบ็ดมึงดูพี่น้องเรือบักหลายหนึ่ง เอามาจากพุ่นห้องธรรมชาติบ่ได้ ง่ายมอง รุ่นต่อไปครับพี่น้องครับ
ใช่
ใส่ละ
ตอนใส่
อ้าว
ที่ส่งหมูหมู
คือส่งหมูหมูเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อน้องมึงน้ำเนี่ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่
เออเออเออผมจิตตก ยังบ่
อยู่บ่เนาะ
บ่
โอ้
อู้อู้อู้
เบิ่งดู
ใช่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  ใช่ละอุ้ย
โอ้ มุมนี่นี่ก็
โอ้
สองเที่ยซ้อนแล้ว
พี่น้องครับโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หัวมันหนึ่งครึ่ง
หาคนเดียวกัน ก็ได้เลยเด้
มองนี่บ่
โอ้
มันซ่ออยู่หมองน้ำไหลนี่มั้ง
หมันแต่ โอ้บรุษง่ายเลยเว้ย
เลิก
ไม่เกี่ยวตาม ก็มัน มันมี ขออยู่กลางๆนะมัน แหลมนะ เบ็ดไม้นะ
มันติดหรอบ่ ฮะ
ข้างนี้ก็มี
ฮะ
อันนี้ก็
เสียงคือปลาติดเบ็ดนี่
ใส่กัน
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง ติด
ใส่เขียด
ครับพี่น้องขากลับ โอ้ย เดี๋ยวจะ
กลับก็คือเห็นมันดึงนุกๆเลย
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตามกินเบ็ด
โอ้ยโอ้โอ้ เด้อ
ดู
เนาะ
เบิ่งก็ดู อยู่บ่
ยังไร
โอ้ย
ลุกบ่
พอ
พอเออ งามอยู่งามอยู่
งามงามงาม
ไม่คือตัวละมองนี่แม่ เรียบเดียวพี่น้อง
เห็นตั้งตาว่าใส่
หน่อยข้องน้อยยางเอาขึ้นเลย โอ้ยสวยสวย
น้ำมันอยู่ตัวนี้
ข้องนี่แม่คืออยู่ดิ เนาะ
อืม โอ้เป็นหลงคลองอันนั้นธรรมศาสตร์
ไปลงห้องพุ่นโพด
เขาก็เลยเสียเวลากูมาเสียบไม่อีก
ครับพี่น้องครับ ยามรอบเด็กก็มาแล้วครับจากตีหนึ่งฮอดตีสองกว่าๆนะครับมาเบิ่งกันว่าได้ซ้ำไหนครับผม
โอ้ยเบิ่ง้
โอ ไปไปเทใส่อันเก่า
นักมันบ่มัน
มาเบิ่งมาเบิ่งอันเก่าอันใหม่ใส่กันพี่น้องครับ
นัดตนโยน
มื้อเช้าอีกเด้นี่เนาะ
เช้าอีก
อืม
เช้าบ่ปานไหนดอกยามเช้า
ติดกระต่ายแม่นบ่
อืม
ว้าพี่น้อง
เอาเปลี่ยนหน้าใหม่บ่เนี่ย
หึ
ตาย
เปลี่ยนอยู่บ่
ห่วยคอตัวนี้เลย
หึ
ไม่ทราบ
มันกัดมันกัด โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
เขียวของแงง
อืม กัดมือเด้อ
อืมอืม โอ้ย
ครับผลงานครับพี่น้อง
ใส่ ถังคู่ไม้เองว่าเนี่ยมันแหง่กันแน่
สวยงามสวยงาม ฮะ กระมังมีบ่มันสิออก
พูดเลยถังแง่กันตรงนี้คุณ
เออตั้งสิถังไง เอาละครับมืออื่น พี่น้องครับมืออื่นลุยอีก ตอนเช้าเมื่อบ้านนะครับ ได้ประมาณสิบ่ สี่ห้าโลอยู่บ่นะครับงานหากิโล อืม งานครับงาน งานครับพี่น้องครับ ใส่ไหลเย่ ปลาดุก คอ
ธรรมศาสตร์เอ้ยธรรมศาสตร์เอ้ย
พูดอ่ะ โอ้ยมืออื่นเศร้ามืออื่นเศร้าอีก แก้ว ยอด นอนแล้วพี่น้องครับตีสองเกือบตีสามแล้วบัดนี้
เอาหอยมา
นอนจักชั่วโมงหนึงนี่ละ